พามาดูต้นส้มเช้งค่ะ อายุ2 ปี น่าจะได้2 ปีแล้วล่ะ เพราะว่าจำได้ว่าปลูกตอนปี65เนาะ แต่จำเดือนไม่ได้65จำเดือนไม่ได้ คือซื้อมาเป็นกิ่งตอนเนาะ เป็นตุ้มตอนมา แล้วก็มาชำไว้เนาะ จนเขาติดจนเริ่มแตกดอก ไอ้แตกยอดแตกใบใหม่แหละ แล้วก็มาลงเนาะ อายุน่าจะ2 ปีบวกลบเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ก็คือมีทั้งหมด5ต้นเนาะ นี่1 2 3ต้นนี้คือจะต้นเล็กหน่อย4เพราะไม่ค่อยได้น้ำเนาะ แล้วก็ต้นนั้นอีกต้นหนึ่ง5ต้นนู้นกับต้นเนี้ย จะไม่ค่อยได้น้ำ เพิ่งจะมีระบบน้ำคือเพิ่งต่อน้ำมาให้เขาได้แค่ไม่ถึง2 เดือน นอกนั้นก็ใช้วิธีการอาศัย รดมือเอาเนาะรดมือลากสายยางเอาเนาะ แต่ปีนี้ก็คือชื่นใจนิดนึงค่ะ เขาเริ่ม ติดผลแล้วครับ แล้วก็เริ่มออกดอกใหม่ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มีลูกประมาณขนาดนี้ค่ะ อยู่7ลูกแล้วในต้นนี้ส้มเช้งเนาะ แต่ทีเนี้ยเราพูดตรงๆว่าส้มอ่ะ มันก็คือ วิธีการบำรุงรักษาหาดูใน YouTube ไม่มีเลยค่ะ ใครมีคำแนะนำที่จะให้เขาติดดอกออกผลเยอะๆเนาะ นี่สำหรับส้มเช้งนะคะแนะนำมาได้นะคะ